เราอยู่ในสายกับดร.ธนกร ศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับดร.สวัสดีครับ
สวัสดีครับดรธนกรครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านและก็ท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยนะครับ
ครับ ครับยังไงอยากจะให้ช่วยรบกวนเล่าบทบาทของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สังคมให้ฟังหน่อยครับเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็อยากจะรู้จักมากขึ้นเหมือนกันหลังจากที่ได้ยินชื่อมาเรื่อยๆอยู่แล้วเนี่ยครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ ดีครับที่ถามคำถามนี้นะครับ
ครับ
ก็กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็เป็น หน่วยงานของรัฐที่ไม่เป็นส่วนราชการนะครับ
ครับ
ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติ
อืม
เมื่อปีพุทธศักราช 2558 ชื่อว่า
ครับ
พระราชบัญญัติกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ พ.ศ.
ครับ
อ๋อ ครับ
2558 วัตถุประสงค์ก็คือว่าต้องการให้มีกองทุน หนึ่งซึ่งเป็นนิติบุคคล
ครับ
อืม
พูดแบบกว้างๆรวมๆก็คือว่าทำหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน
ครับ
ให้มีสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์
อื
อืม
ด้วยก็เพราะเห็นว่าเรื่องของสื่อเนี่ยถ้ามันไม่มีกลไกหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งเข้าไปดูแลเนี่ย
ม
ครับ
มันก็จะเกิดสื่ออย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองได้พูดไปนะครับว่า
อืม
ครับ
มีสื่อที่ไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์สื่อที่ทำให้เกิดข่าวลวงข่าวปลอม
อืมอืม
ครับ
มีเรื่องเพศภาษาความรุนแรงมีหลอกขายสินค้า
ครับ
มีการให้ข้อมูลที่เป็นความจริงครึ่งเดียวแล้วยั่วยุให้เกิดความแตกแยกขัดแย้งเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ครับ
ครับ
อืมครับ
นะครับในขณะเดียวกันถ้าจะไปหวังให้สื่อที่ ทำธุรกิจ นะครับโดยเฉพาะสื่อดั้งเดิมนะครับวิทยุโทรทัศน์ซึ่งต้องไปประมูลคลื่นความถี่มานะครับมีต้นทุนสูงต้องใช้เงินในการลงทุนสูง แล้วไปเรียกร้องให้เขาทำสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับ
บางทีก็ยากเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
เมื่อมีการลงทุน ก็ย่อมที่จะเอา
กำไรเป็นที่ตั้งอืม
รายได้หรือผลตอบแทนทางธุรกิจเป็นตัวตั้งก่อน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ รัฐเองก็คิดว่า ถ้าจะมีสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็ต้องมีกองทุนนะครับที่มีกองทุนหนึ่งกองทุนนี้กฎหมายออกแบบมาให้ใช้เงินจากกองทุนของกสทช.ถามว่าเงินกองทุนกสทช.มาจากไหนก็มาจากการประมูลคลื่นความถี่
อืม อ๋อ ครับ
ทั้งในกิจการโทรคมนาคมที่เราเห็นเราทราบกันอยู่ที่ผ่านมานะครับมี
ครับ
4G 5G นะครับรวมถึงการประมูลคลื่นความถี่ที่ใช้ในกิจการโทรทัศน์ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีค่าประกอบกิจการรายปี
อืม
ของผู้ประกอบกิจการหรือผู้รับใบอนุญาตต่างๆก็เอามา ไว้ที่กองทุนเรียกว่ากองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และ
อืม
ครับ
กิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ
อ๋อ
นะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งนะครับที่เก็บมาประมาณ
ครับ
2+2% ก็คือเป็นกองทุนส่วนหนึ่งเป็นค่าเงินค่ากสทช.ส่วนหนึ่งนะครับส่วนเงินประมูลคลื่นความถี่หลักนี้ก็ส่งเข้ากระทรวงการคลังเป็นให้รัฐบาลไป
ครับ
นะครับกองทุนสื่อก็เมื่อไม่มีการออกกฎหมายกองทุนสื่อก็มาเขียนไว้ในกองทุนสื่ออีกทีหนึ่งว่าให้กองทุนให้กสทช.นี่จัดสรรเงินมา
อืมอืม ครับ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
อืม
กฎหมายออก 2558
ครับ
ครับ
59เนี่ยเราก็เตรียมการในการเขาเรียกว่าเตรียมงานในการที่จะจัดตั้งสำนักงานนะครับปี 2560 เป็นปีแรกที่เราเริ่มจัดสรรทุนนะครับ
อืม
ครับ
ปีแล้วก็จัดสรรต่อเนื่องมา6
อืม
60 61 62 63นะครับปี
ครับ
อืม
นี้เป็นปีที่5นะครับ 2564
ครับ อ๋
นะครับจัดสรร
อืม
อ
ทุนมาแล้วเนี่ยนะครับ4 ปีเต็ม
ครับ
มีผลงานนะครับทั้งที่ผ่านการ ดำเนินการของผู้รับทุน
ครับ
นะครับในแต่ละปีรวมถึงโครงการที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ดำเนินการเองด้วยเนี่ยก็ประมาณ400กว่าโครงการ
อื
นะครับรวม
อืม
ม
เบ็ดเสร็จเงินก็ประมาณ 1,200 ล้านบาท
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่5เนี่ยนะครับเราก็มีเงินอยู่300
อืม
ล้านนะครับเปิด
ครับ
ให้มีการขอทุนเนี่ยในระบบ ว่าผ่านเว็บไซต์ของ สำนักงานกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับ
ครับ
ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม
ครับ
นะครับเราเปิดมา1เดือนเต็มนะครับแล้วก็เพิ่งปิดไปเมื่อวันที่
อืม ครับ
19 กุมภาพันธ์
ครับ
ครับ
เดือนที่ผ่านมานะครับเบื้องต้นผมขออนุญาตแค่นี้ก่อนครับ
อ๋อคือถ้าจะฟังดรธนากรเนี่ยถ้าจะบอกว่าบทบาทกสทชเนี่ย
อ๋อ ครับ อืม
เป็นบทบาทของการกำกับดูแล
ครับ
บทบาทของกองทุน
เป็นกำกับดูแลครับใช่ครับ
ถ้ากองกับกองทุนบทบาทกองทุนพัฒนาสื่อและปลอดภัยเนี่ย และสร้างสรรค์เนี่ยก็ไม่ใช่กำกับดูแลแต่เป็นการพัฒนาในทิศทางให้มันบวกเพิ่มขึ้น
ใช่
อื
เป็นบทบาทในการ
อ๋อ
ม
ส่งเสริม
อ๋
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาเราไปคุยกับสื่อก็
อ ครับ
ความ ท่าทีระหว่างกสทช.กับสื่อเนี่ยก็อาจจะเกรงๆ
ใช่ใช่ใช่
อืม <chuckles>
ตึงๆกันนิดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวก็เรียกมาละเมิดกฎหมาย
ครับ
เรื่องของเนื้อหาละเมิดกฎหมายการ
เออใช่ใช่
ครับ
โฆษณาอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อื
เออ
ม
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยเราไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ
อืม
โดย
อืม
นะครับแต่ว่าเรามีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนรณรงค์
อืม
นะครับความจริงเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการ
อ้อ
ทำให้มีสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่างเดียวนะครับเรามี
ครับ
ครับ
พัฒนาศักยภาพบุคลากรด้วย
อื
อืม
มีส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้และ
ม
ครับ
ครับ
นวัตกรรมใหม่ๆด้วย นะครับส่งเสริม
อืม
การรู้เท่าทันสื่อนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็ก
ครับ
เยาวชนและครอบครัวนะครับอัน
ครับ
โอ
นี้สำคัญ้มากแล้วก็เรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ยจริงๆแล้วก็ถ้าใครชอบอ่านกฎหมายเนี่ยไปเปิดดูหมายเหตุท้ายพระราชบัญญัติ
ครับ
ครับ
ของกฎหมายกองทุนพัฒนาสื่อเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นว่าเขียนไว้ชัดเลยเรื่องของ ทำอย่างไรที่จะให้ สื่อสำหรับเด็กเยาวชนและครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะ
อืม
เกิดขึ้นได้นะครับประชาชนเข้าถึงได้และมีความยั่งยืนนะครับไม่มีปัญหาเรื่องแหล่งทุน
ครับ
อันนี้ก็เขียนไว้ชัดเลยนะครับซึ่งก็เป็น
ครับ
หนึ่งในวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือว่าต้องทำให้คนไทยทั้งประเทศเด็ก เยาวชนเนี่ยมีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อแล้วก็เปิดรับได้วินิจฉัยได้วิเคราะห์ได้และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
อืม ครับ
อื
อย่างเหมาะสมถูกต้องด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่
ม
ครับ
อย่างที่บอกว่าเราเน้นการส่งเสริมทั้งหมดนะครับที่ท่าน
ครับอืม
ผู้ดำเนินรายการพูดนี่เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วครับ
เป็น positive ครับครับครับทีนี้
อ๋อครับ
คนที่จะขอทุน
อืมครับขอรับทุนนี่
ยื่นความประสงค์ขอรับทุนจากกองทุนในแต่ละปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะต้องเป็นใครฮะจะต้องเป็นสื่อหรือจะต้องเป็นองค์กรแบบไหนประเภทไหนบ้างที่อยู่ในขอบข่ายครับดร.ธนกรครับ
พูดแบบกว้างๆเลยได้
ครับ
ครับ
ทุกกลุ่มเลยนะครับ
อ๋อ
อืม
คำว่าได้ทุกกลุ่มก็คือเราเนี่ยเป็นกองทุน
ครับ
ครับ
ไม่กี่กองทุน ที่เปิดให้กับบุคคลธรรมดาขอทุนได้ด้วย
อ๋อ
อืม
นะครับโดยบุคคลธรรมดานี่มีเงื่อนไขอยู่นิดเดียวว่าต้องมีอายุไม่น้อยกว่า
ครับ ครับ
ครับ
20คำถามก็คือว่าแล้วเด็กเยาวชนขอได้ไหมขอได้ครับต้องให้มีผู้ปกครองได้รับรอง
อืม ครับ
อืมอืม
หรือถ้าอยู่ในสถาบันการศึกษาก็ให้สถาบัน
อ๋อ
อืม
การศึกษาต้นสังกัดเนี่ย
ครับ
ครับ
ให้การรับรอง
อ๋อ
อื ม
ทำไมต้องรับรองเพราะว่าเมื่ออายุยังไม่ถึง20แปลว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
ครับ
ในทางกฎหมายอ่า
พอเวลามาทำสัญญากับกองทุนเนี่ยทำสัญญารับทุนก็มันก็ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ต้นสังกัด
อ๋อ
ครับ
นะครับ
ครับ
ผู้ปกครองรับรองหรือว่าสถาบันการศึกษารับรอง
อ๋อก็ เกิด ประทานโทษเกิดถ้าเด็กๆเด็กๆรวมกลุ่มกันแล้วมองเห็นว่าเอ๊ะอยากจะทำสื่อที่มันดีมันสร้างสรรค์มันอะไรเนี่ยก็รวมกลุ่มกันมาแล้วมาขอเงินจากขอทุนจากกองทุนสนับสนุนเนี่ยก็อยู่ในข่ายทำได้นะ
นะครับ ได้เลยนะครับได้เลย ทำได้ครับนะครับ
อ๋อเปิด
อ้อเยี่ยม
แล้วเขาจะ
กว้างมาก
เลย
จริงๆแล้วเขาจะ
อืม
อันนี้คือเมื่อกี้พูดถึงว่าเป็นบุคคลธรรมดา
ครับครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ นะครับขอเพียงมีสัญชาติไทยนะเรายังไปไกลถึงขนาดว่า
อืม
ครับ
แม้แต่คนต่างชาติที่มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยก็ยังขอได้นะครับ
อ้อครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีนิติบุคคลนะครับประเภทบริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดที่
อืม ครับ
อืม
ครับ
ทำในเชิงพาณิชย์หรือในเชิง ของการประกอบกิจการหากำไรแต่เราเห็นว่าก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นมืออาชีพนะครับ
ครับ
ครับ
จะอยู่ๆให้เขาไปลงทุนทำอย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอก็เปิดโอกาสให้กลุ่มนี้ด้วย
อื
อื
ม
นะครับแล้วก็ยังมีพวกสมาคมพวกมูลนิธิพวกองค์กรชุมชน
ม
ครับ
ครับ
องค์กรสาธารณประโยชน์หน่วยงานที่ไม่แสวงหากำไร
อื
อย่าง
ม
อืม
ที่พูดกว้างๆก็คือว่าครอบคลุมทุกกลุ่ม
อื
อ้อ
นะครับแต่ว่า
ม
อย่างที่บอกว่านั่นคือคุณสมบัติในการที่จะเดินเข้ามา
ครับครับ อ่า
ครับ
ขอทุนใช่ไหมครับ
แต่ก็ดูดีที่โปรเจกต์
แต่ว่าเดินเข้ามาขอทุนแล้ว
ครับ
จะได้หรือไม่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่
อืม
ซึ่งผมก็จะพูดผ่านรายการ
า
ครับ
นะครับ ทุกๆรายการเลยว่าคนที่มาขอทุน
ครับ
ทำสื่อกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ย
ครับ
ขอให้มีความ ข้อแรกเลยเนี่ยเราขอให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวัตถุประสงค์ของกองทุนก่อน
อืม
นะครับ
อืม
หนึ่งเนี่ยถามว่าจะรู้จักกองทุนได้อย่างไร
อืมอืม
ก็ต้องเข้ามาอ่านในประกาศในการให้ทุนแต่ละปี
ครับ
ครับ
นะครับอ่านแล้วไม่เข้าใจไม่สงสัย ก็ถามกับเราได้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เปิดช่องทางการสื่อสารไว้หลากหลายช่องทางก็มีคนมาถามเยอะเหมือนกันนะครับในช่วงที่เราเปิด
อืม ครับ
ครับทีนี้
นะครับอย่างน้อยที่สุดก็ต้องแตกฉานว่า
อืม
ครับ
วัตถุประสงค์ของกองทุนตามมาตรา 5 ของพรบเนี่ย
อืม
ครับ
นะครับ7ประการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราก็อยากให้อินกับไปกับเรา
ครับ อื
อืม
นะครับ
ม
ครับทีนี้ใน
แล้วให้เข้าใจเรื่องกฎเรื่องรู้จักองค์กรเราแล้วเราก็อยากให้รู้จักบทบาทของสื่อ
ครับ
ว่าสื่อเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนนะ
อืม
อืมอืม
มันเป็นเรื่องของวิธีคิดนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องเนื้อหาเป็นคอนเทนต์พวกนี้เมื่อมีการสื่อสารออกไปสู่สาธารณะเนี่ยมันมีผลกระทบ
อืมอืม
นะครับต่อความคิดจิตสำนึก และรับสื่ออีกแบบหนึ่งเนี่ยความคิดจิตสำนึกก็เป็นอีกแบบหนึ่งเมื่อความคิดเปลี่ยนเนี่ยคนเราเนี่ยพฤติกรรมก็เปลี่ยน
ครับ
ครับ
เพราะสื่อจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมีผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบ
อืม
นะครับจะใช้ในทางสร้างสรรค์ก็ได้ทำลายก็ได้ยุให้คน
อืม
ใช่ใช่
ตีกันก็ได้
ครับ
ครับ
นะครับใช้สื่อนี่แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือผลกระทบและก็บทบาทของสื่อที่มีต่อสังคมเราก็อยากให้คนทำสื่อเนี่ยมองพวกนี้ให้ทะลุให้ขาด
ครับ
นะครับถ้าจะทำสื่อที่มันสร้างสรรค์เนี่ยทำแบบไหนทำ
อืม
อืมอืม
อย่างไร
ครับ
นะครับของกองทุนสื่ออาจจะมีข้อจำกัดด้วยว่ามันไม่ใช่สร้างสรรค์อย่างเดียวมันต้องปลอดภัยด้วย
อืม
ครับ
อื
ปลอดภัยด้วยแปลว่าอะไรความคิดสร้างสรรค์ดีมากแต่ว่ามันมีฉากแห่งความรุนแรง
ม ครับ
อื
แบบนี้
อ๋อแบบนี้ไม่ได้
ม
อันนี้ต้อง warning ว่าอันนี้อาจจะไม่ปลอดภัยนะ
ครับ
ครับ
มีเรื่องเพศภาษาความรุนแรงอย่างที่บอก
อืม
ใช้ภาษาหยาบคายได้ไหม
ครับ
กองทุนสื่อก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะเพราะของเราต้องปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วย
อื
ครับครับ
นะครับ
ม
ครับ
แล้วจริงๆในยุคที่ทุกคนเป็นสื่อได้ใช่ไหมครับในโลก
ใช่ใช่ยุคเนี้ยเออ
ครับ
ปัจจุบันโซเชียลมีเดียเราก็อยากเห็นคนที่
ครับ
เป็นนักผลิตสื่อหน้าใหม่
อื
อืม
นะครับ
ม
แล้วก็กองทุนก็เชื่อว่าวันนี้คนสนใจมากนะครับผมขออนุญาตเล่าเรื่องของการขอทุนปีนี้กับปีที่
ปีนี้ของปีนี้เลย
อ้อ
แล้ว
ปี
กำลัง
นิดหนึ่ง
ห้าเลย
จะถามเลยครับ
ได้ไหมครับ
อ๋อก็บอกขอตั้ง 6,000 ล้านตอนเนี้ยนะ
ปีนี้เป็นยังไงบ้าง เออครับ
อยากจะเล่าให้สื่อ
ครับเชิญเลยฮะเชิญ
แลกเปลี่ยน
ครับ
นะท่านฮะครับ
กันนิดหนึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็เปิดให้มีการขอทุนช่วงปลายปีคือค่อนครึ่งปีไปแล้ว
ครับ
ครับ
นะครับปีที่แล้วปรากฏว่ามีผู้ขอเนี่ย โครงการนะครับนับจำนวนโครงการเนี่ย 1,460 โครงการ
อื
อืม
ม
นะครับมูลค่าของโครงการทั้งหมดรวมกันเนี่ย 5,700 ล้านบาท
ครับ
แปลว่าคนสนใจเยอะ
อืม
คาดหวังเยอะแล้วก็เห็นความสำคัญ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพลังของการเปลี่ยนแปลง ผ่านมิติของสื่อสร้างสรรค์เนี่ย จำนวนมาก นะครับก็น่าเสียดายว่าในจำนวน
ครับ
1,460 โครงการ มูลค่า 5,700 ล้านบาทเนี่ยเราก็มีทุนให้แค่300 ล้านบาทนะครับแล้วก็ที่
อืม
ครับ
ผ่านเกณฑ์ไปจริงๆปีที่แล้วก็ประมาณ 2,800 280 ล้านเท่านั้นเอง
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับ 180 ล้านปีนี้เราก็ยังได้วงเงินอยู่เท่าเดิมนะครับก็คือ300ล้านบาท
ครับ
ครับ
สำหรับมาจัดสรรทุนปีนี้ตัวเลขของจำนวนโครงการนี้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะคร
อือัฮึ
บปีนี้ก็คือมี 1,342 โครงการ
ครับ
นะครับแต่ว่าเมื่อน้อยกว่าปีที่แล้วนิดหนึ่งหลักร้อยใช่ไหมครับ
อืมใช่
แต่มูลค่าเงินเนี่ยปีนี้รวมกันเนี่ย
ๆมากกว่า
คิดเป็นมูลค่า 6,274 ล้านบาท สูงกว่าปีที่แล้วนะครับสูง
อืม
ครับ
ประมาณกว่าปีที่แล้วประมาณ400ล้าน
ครับ
แล้วปีนี้ที่น่าสนใจมากเลยก็คือว่ามีคนที่ขอทุนในประเภทเปิดรับทั่วไปคำว่าเปิดรับทั่วไปก็คือว่าไม่ได้กำหนด เนื้อหาสาระว่าจะต้องทำเรื่องนั้นเรื่องนี้
อืม ครับ
ไม่ได้กำหนดแพลตฟอร์มในการเผยแพร่ด้วยว่าจะต้องเผยแพร่ผ่านช่องทางไหนให้ผู้ขอเนี่ยเป็นผู้ไปคิด สร้างสรรค์แล้วก็นำเสนอมาเอง เพียงแต่เรากำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้ 4กลุ่ม
ครับ
นะครับเปิดรับทั่วไปก็คือมีกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มคนพิการคนด้อยโอกาสและก็กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มประชาชนทั่วไป
อืม ครับ
เชื่อไหมครับว่ากลุ่มเด็กและเยาวชนเนี่ยได้รับความสนใจสูงมากเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
อืม
ขอมา405โครงการจาก
อืม
ทั้งหมดใน4ประเภทใน4กลุ่มเป้าหมายเนี่ย
ครับ
ครับ
802โครงการ
อ๋อ
เฉพาะเด็ก
อืม
เกินครึ่ง
นี่เกินครึ่งเลยนะครับ
อ้อครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสื่อเด็กเป็นเรื่องที่ทุก
ครับ
คนทุกภาคส่วนให้ความสำคัญ
อืม
ครับ
ส่วนประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจที่ขอมาจำนวนมากถ้าเวลาหมดแจ้งเลยนะครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับได้ครับท่านดรธนกรได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่ครับผม
<laughs> คุยเพลินคุยเพลิน
อือฮึ ครับครับ
อายังได้อยู่ครับ
ก็จะมีประเด็นเรื่องวัฒนธรรมกับการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ
อ๋อ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับประเด็นเดียวมีเงินอยู่น้อยนิดเองนะครับ
ครับ
อื
เออๆๆ
ม
10 ล้านแต่ขอมา131โครงการ
โอ้โฮ
อ๋อ
มันเป็นโจทย์ที่กองทุนเองกำลังคิดอยู่ว่า
ครับ
เรา จะสามารถที่จะตอบสนองความต้องการในการผลิตสื่อ ให้กับผู้ที่ต้องการและมีความตั้งใจอย่างแท้จริงเนี่ย
ครับ
ให้มันกว้างขวางกว่านี้ได้อย่างไรเป็นเรื่องที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เอง นะครับกำลังจะหาทางเจรจากับ หนึ่งแน่นอนที่สุดว่าต้นทาง
ครับ
แหล่งทุนหลักของเราก็คือกสทช.
กสทชครับ
อืม
นะครับอันที่สองเนี่ยก็อาจจะต้องเจรจากับรัฐบาลนะครับเพราะว่า
อืม
ครับ
ใน บทบัญญัติของกฎหมายเรามาตรา 6ก็ มีอยู่ข้อหนึ่งที่จะต้อง มีเงินประเดิมจากรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งที่ผ่าน
ครับ
อ๋อ
มาก็ยังไม่ได้มีเงินประเดิมแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเรากำลังคิดว่าถ้ามีประเด็น ที่สังคมสนใจเนี่ย
ครับ
เราระดมทุนได้ไหม
อืม
อื
เพราะกฎหมาย
อืมอืม
ม
ของเราเนี่ย
ครับ
เปิดให้กองทุนระดมทุนรับบริจาคได้นะครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเราคิดว่าเราจะทำหนังที่คนไทยทุกคนอยากดูขึ้นมา
อา
ครับ
อาจจะใช้เงินสัก100 200 300 ล้าน
ๆครับ
ครับ
นะครับก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินภาครัฐเลย
ของ อ๋อๆๆ
นะครับ ทำไม
ครับ
เราจะระดมทุนไม่ได้มันเราก็ระดมทุนได้อย่างนี้เป็นต้นนะ
อืม
ครับครับ
ครับอันนี้ก็ที่เป็นข้อค้นพบนะครับจากการภาพรวมของการเปิดรับทุนปี 2560 ปี
ครับ
ครับ
ล่าสุด
ครับ
ทีนี้ก็ขออนุญาตท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านว่าสำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะเป็นแฟนคลับของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
อืม ครับ
ครับ
หรือท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่ขอทุนเนี่ยก็อาจจะอยากจะทราบกระบวนการใช่ไหม
จะพิจารณากันอย่างไร
ใช่ใช่เลยครับอืม
ได้นะครับว่า นับจากนี้เนี่ยกองทุนจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
ครับ
ครับ
กองทุนก็ตั้งแต่เราปิดนะครับรับสมัครการขอทุนเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมา
กุมภาครับ
นะครับ เริ่มวันที่ 20 เนี่ยสำนักงานก็ตรวจสอบ ความถูกต้องครบถ้วนของเอกสาร
ครับ
นะครับแล้วก็จัดทำฐานข้อมูลนะครับเราเรียกว่าเป็นการ ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเป็นต้นมาจนถึงวันนี้
ครับ
นะครับขั้นตอนของการพิจารณาเนี่ย มันจะมีกระบวนการอยู่ 2-3 กระบวนการ หนึ่งนะครับก็คือด่านแรกเนี่ยข้อเสนอทั้งหมดจะถูกส่งไปที่ คณะ อนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการ
ครับ
นะครับซึ่ง คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการเนี่ยก็จะมีคณะทำงานจากผู้ทรงคุณวุฒิ อยู่ 11 คณะครับ
อืม
คณะละ5คนบ้าง7คนบ้างแล้วแต่ประเด็นที่พิจารณาว่าเป็นประเด็นไหนอย่างไร
อื ม
ครับ
ครับ
นะครับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองคณะทำงานกลั่นกรองโครงการเบื้องต้นเนี่ย จะใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับในการที่จะพิจารณาคัดเลือก ว่าโครงการไหนมีความเหมาะสมสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของกองทุนเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการ และก็เข้าเงื่อนไขแนบท้ายประกาศนะครับก็จัดทำข้อมูลมานะครับโดยการจัดเกรดมาเป็น ABC นะครับ ทุกประเภทนะครับทุก กลุ่มก็ จะได้รับการ สรุปนะครับในช่วงกลางเดือนเมษายน
อ๋อกลางเดือนหน้า
จากนั้นนะครับ
ครับ
ผลการพิจารณากลั่นกรองเบื้องต้นเนี่ยก็จะนำเสนอสู่ อนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการชุดใหญ่ที่ผมนำเรียนไปเบื้องต้นแล้ว
ครับ
นะครับพิจารณาหลังสงกรานต์
อื
นะครับเมื่ออนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการพิจารณาแล้วนะครับเห็นชอบ
ม
ว่า คณะทำงานที่เสนอมานะครับ
ครับ
หรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่มีมติออกมาอย่างไร นะครับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการก็จะต้องนำเสนอให้กับคณะอนุกรรมการบริหาร กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับ
พิจารณาให้ความเห็นชอบ นะครับ
อืม
ถามว่าพอเห็นชอบเสร็จแล้วไปทำสัญญาเลยได้ไหมยังไม่ได้นะครับต้องเอาผลการพิจารณาทุนทั้งหมดเนี่ยนะครับรายงานให้คณะกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ชุดใหญ่หรือบอร์ดใหญ่
ครับ
ซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามเป็นประธาน
ครับ
อ๋
อืม
นะครับมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน9ท่านและผู้แทน
อ
กรรมการที่เป็นผู้แทนหน่วยงานอีก8 ท่าน
ครับ
นะครับพิจารณารับทราบนะครับซึ่งในการรับทราบสำนักงานเองก็ต้องทำรายละเอียด โดยเฉพาะโครงการซึ่งมีมูลค่าตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย
ครับ
จะต้องมีรายละเอียดที่ครบถ้วนว่าทำไมมีจุดเด่นจุดแข็งทำไมถึงได้ รับการพิจารณาคัดเลือก
ครับ
นะครับเมื่อเสร็จขั้นตอนของการรับทราบผลการพิจารณาทั้งหมดของคณะกรรมการชุดใหญ่แล้ว
อืม ครับ
จากนั้นสำนักงานเองก็ถึงจะแจ้งผลประกาศผลนะครับ แล้วก็แจ้งให้ผู้ได้รับการคัดเลือกเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการการทำสัญญา
ครับ
ซึ่งคิดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยในเดือนพฤษภาคม
อืม
นะครับ ก็ต้นเดือนก็น่าจะเรียบร้อย
ครับ
อื
ในเบื้องต้นกระบวนการจะเป็นอย่างนี้
ม
ครับ
นะครับ
อ๋อก็ต้องรอลุ้นกันช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาคมสำหรับท่านที่
ครับ
ครับ
ส่งผลงานเข้าประกวดนะครับเข้า
ครับ
ใช่ครับแต่คิดว่าอาจจะเป็น30เมษายน31เมษายนเนี่ยก็อาจจะได้ประกาศได้ครับ
รับการคัดเลือก อ๋อ อ๋อครับโอเคครับขอบพระคุณท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มากนะ
ครับ เอาละ
ครับ
ครับ
ครับครับยินดีนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับดร.ธนกรศรีสุขใสนะครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ
มา